ความสัมพันธ์ใดก็ตามที่เราไม่ได้เลือกก็ถือว่าให้ปล่อยกันไปเนาะ <laughs> คุณอยากเป็นอิสระแล้วว่าชาวมีนคุณได้ไพ่ The Fool อะอะไรที่มันเป็นความเจ็บปวดความเศร้าความเสียใจอะคุณรู้สึกว่าคุณอยากหลุดพ้นเดี๋ยวนี้ตอนนี้ Chariot นะคะ พยายามที่จะ move on ตัวเองแต่ว่าก็โดนรั้งโดนดึงโดนฉุดกระชากไม่ให้ไปไหน ฉะนั้นตอนนี้ใครจะฉุดคุณก็ไม่ได้แล้ว เพราะคุณตัดสินใจเด็ดเดี่ยวแล้วว่าคุณจะออกจากความสัมพันธ์นั้นนะคะ ตอนนี้คุณทำตัวลอยเหนือปัญหาทุกสถานการณ์ คือถ้าเขาจะมีปัญหากับคุณคุณไม่สนใจเลย คุณจะทำตัวเป็นก้อนหินที่ไร้วิญญาณค่ะ นะเขาจะอะไรยังไงกับของเขาเรื่องของเขาเลย ฉะนั้น คนที่ดิ้นไม่ใช่มีนนะ <laughs> มีนคุณรู้สึกว่าคุณไม่จำเป็นต้องดิ้นรนอะไรแล้วนะคะ ตอนนี้ขอเป็นอิสระ The Fool ขอไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิต ต่อให้นะปัจจุบันนี้คุณเริ่มจากศูนย์ในการใช้ชีวิตคุณก็ยินดีนะ ยินดีที่จะน้อมรับกับป้ายหน้ากับสถานการณ์เบื้องหน้าที่คุณเองก็ไม่รู้ว่าคุณจะเจออะไรบ้าง แต่มันดีกว่าการที่จะที่คุณนั้นจะอยู่กับคนใจร้ายเนาะอ่าเราจะไม่ทำร้ายความรู้สึกของตัวเองอีกต่อไปแล้วเพื่อรอใครเนาะคือเราก็ไม่จำเป็นต้องรอใครทั้งชีวิตอะแล้วอยู่ตรงนี้เพื่อรอใครทั้งชีวิตด้วยเหมือนกัน